ล้อแม็กใส่เป็นล้อแม็กลายใหม่เลย ไฟแบบ LED นะคะ เราปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นเหมือน สวัสดีค่ะ ปุ๋ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ปุ๋ยอยู่กับรถ XLT สีน้ำเงินคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาของตัวรถนะคะ อยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็คือมีเป็น ตัวเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นรุ่นของเกียร์ออโต้นะคะน้ำเงินคันนี้แต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าปุ๋ยแต่งหล่อเสริมหล่ออะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้เป็นกระจังหน้า Ford FORD นะคะตัวหนังสือ Ford นูนๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวหนังสือ Ford 3 มิตินั่นเองนะคะ สีดำตัดกับเฉดสีน้ำเงินของตัวรถค่ะ ด้านบนเลยนะคะ เป็นไฟ on 3 จุดนั่นเองนะคะ ปุ๋ยใส่ให้เป็นแสงสีส้มนั่นเองค่ะ แล้วก็กระจังหน้าแบบนี้นะคะ เรียกว่ากระจังหน้าของ Raptor นั่นเองนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ระบายอากาศระบายความร้อนภายในห้องเครื่องนะคะ ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ด้านล่างเลยนะคะ กันชนของเขานะคะทำเป็นสีของตัวรถนะคะ ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ มาดูที่ไฟกันเลยนะคะ ไฟของเขานะคะเป็นไฟ LED แบบสีแคมเป็นไฟตัว C ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วไปใส่เป็นตัวครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครอบไฟหน้าสีดำด้าน มีอักษรคำว่า Ranger สีแดงๆให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ครอบด้วยสีโครเมียมนั่นเองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว XLT ค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้ปุ๋ยใส่ให้เป็นซุ้มล้อแบบหมุดเงิน 6 นิ้วนะคะ ติดหมุดเงินเข้าไปทำให้ตัวรถดูหล่อแล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวแม็กกับยางค่ะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กใส่เป็นล้อแม็กลายใหม่เลยสวยๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็กของ OIC นั่นเองนะคะ สีดำตัดกับขีบขอบสีแดงแบบนี้เลยนะคะ กับยาง Monster AT3 เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทั้งทางเรียบทางขรุขระเลย วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ เป็นดอกละเอียดละเอียดแบบนี้เลยค่ะ หล่อมากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์โทเบอร์เดี่ยวนะคะ ให้พละกำลังถึง 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรเลยค่ะ กระจกข้างนะคะทำเป็นสีของตัวรถนะคะ แล้วก็มีเป็นไฟ LED เดินยาวแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้เบ้ารองมือจับทั้งสี่ด้านนะคะราวหลังคากันสาดข้างปุ๋ยติดตั้งให้ครบเซตเลยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นบันไดข้าง คันนี้ปุ๋ยใส่ให้เป็นบันไดข้างของตัวแฮมเมอร์นะคะ เวลาเราเหยียบขึ้นลงนะคะ เหยียบได้อย่างสบายมากๆเลย แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆค่ะ ค่ะ ถัดมาที่สติกเกอร์กันเลยนะคะ สติกเกอร์ปุ๋ยติดให้ลูกค้าเป็นเฉดขอบสีเทานะคะ ตัดกับรถสีน้ำเงินหล่อมากๆเลยนะคะ สติกเกอร์ปุ๋ยมีให้เลือกมากกว่า 30 แบบเลยนะคะ พี่ชอบแบบไหนแจ้งมาได้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ มีที่เหยียบขึ้นตรงกระบะให้ด้วยนะคะจะฟอร์ดนี้จะเป็นเจ้าแรกเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็เห็นโดดเด่นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นแผ่นปิดฝาท้าย Ford FORD นะคะปุ๋ยทำให้เป็นสีดำด้านตัดกับเฉดขอบสีน้ำเงินค่ะ ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในรุ่น XLT นะคะ เรามีเป็นตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แสดงผลออกทางหน้าจอเลยค่ะ ดูที่ไฟกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะไฟใส่เป็นไฟแบบ LED นะคะ เราปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นเหมือนของตัว Wildtrak เลยนะคะ เป็นไฟ LED แบบเต็มระบบนะคะ เป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แต่งได้หล่อโดดเด่นมากๆเลยสำหรับ XLT คันนี้นะคะ เป็นของเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ราคาของตัวรถนะคะ อยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ปุ๋ยมีโปรดาวน์เริ่มต้นให้แล้วนะคะ อยู่ที่ 59,000 เท่านั้นเองนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจอยากจะได้รถฟอร์ดแต่งหล่อแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อกับปุ๋ยมาได้เลยค่ะ ที่ในเพจฟอร์ดพร้อมแต่ง by ปุ๋ยหรือว่าจะโทรเบอร์ปุ๋ยส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ เป็นเบอร์ 0971376202 นะคะสำหรับวันนี้ปุ๋ยขอฝากพี่นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปุ๋ยลาไปก่อนกับ XLT สีน้ำเงินคันนี้ค่ะ